สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเช้าวันจันทร์นะคะ จะมาแชร์โชว์เพื่อนๆสำหรับการเดินทางไปทำงานหรือว่าไปส่งลูกโรงเรียนนะคะ ด้วยจักรยานไฟฟ้าหรือว่าสกูตเตอร์นะคะ ที่นี่เขาก็จะใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าจักรยานไฟฟ้าในการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดนะคะ แล้วก็ที่จอดรถหายากแล้วก็แพงมากนะคะ การเดินทางด้วยจักรยานไฟฟ้าแล้วก็สกูตเตอร์ก็จะใช้เป็นแอปพลิเคชันนะคะ สามารถกดระยะทางแล้วก็จ่ายไป แต่ขอโทษทีจำกิโลเมตรละเท่าไหร่ไม่ได้นะคะ ขออภัยเพื่อนๆด้วย แล้วก็เส้นทางต่างๆที่ผ่านก็จะสามารถผ่านได้ทั้งสวนสาธารณะเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดนะคะ ก็จะมีถ้าสมมติว่าเป็นทางถนนหลักก็จะมีทางจักรยานนะคะ ทางคนเดิน ถ้าในสวนสาธารณะก็จะมีทั้งทางม้านะคะ แบบนี้ก็จะเป็นทางม้านะคะ ถนนแบบนี้ เขาจะแยกแยะกันออกเลย ออกจากกันเลยนะคะ ถ้าทางม้าก็คือ ก็เดิน ม้าก็จะได้ไม่ตกใจนะคะ เวลาเดินมานะคะ ก็จะไม่ให้มีจักรยานผ่านนะคะ ช่วงนี้สวนก็จะเขียวมาก สาธารณะก็มาเก็บขยะทำความสะอาดทุกเช้านะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีขยะหรอกค่ะ ทุกคนก็จะเก็บขยะลงถังหรือแม้แต่คนที่จูงหมามาเดิน หมาขี้หมาอะไรก็ต้องเก็บนะคะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะคะ ไปส่งลูกหรือว่าไปทำงานการใช้จักรยานก็เป็นสิ่งที่ดีกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ และก็ออกกำลังกายไปในตัวด้วย เป็นการประหยัดพลังงานแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีส่วนตัวก็สามารถใช้ในแบบที่มีแอปพลิเคชันนะคะ ก็จ่ายตังผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็กดกิโลเมตรได้เลยว่าคนจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ไปจอดไว้ที่ไหน พอแบตเตอรี่หมดหรือไม่สามารถใช้ได้บริษัทเขาก็จะมีรถเก็บไปชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็เอาเก็บมาวางไว้เหมือนเดิมเพื่อให้ได้ใช้งานต่อไปนะคะ ก็จะใกล้ที่ทำงานหรือว่าใกล้ป้ายรถเมล์นะคะ เป็นการสะดวกสบายโดยที่คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าบางคนก็ไม่รับผิดชอบก็โยนทิ้งก็มีวางระเกะระกะก็มีเหมือนกันนะคะ ส่วนช่วงบ่ายๆก็ถนนถ้าเอ่อ เป็นวันหยุดเขาก็จะปิดไม่ให้รถผ่านนะคะสวนสาธารณะ จะให้เฉพาะรถเมล์นะคะผ่านถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือจะไม่ให้ผ่านเลยเพราะว่าเด็กเยอะคนออกมาเดินเยอะก็จะเป็น ความปลอดภัยของทุกๆคนนะคะ สวนสาธารณะเขาก็จะปลูกต้นไม้เรียงเป็นแถวแบบนี้เลยค่ะ ตัดออกมั่งล้มมั่งก็ปลูกเพิ่มปลูกเสริมเป็นแนวอย่างนี้เลยค่ะ